สวัสดีวัยรุ่น Wild Rift ทุกคน เอ๊ะทำไมเกมนี้ถึงได้มี skin สวยๆเต็มไปหมดเลยล่ะ ตอนนี้เรามี Powerpay ร้านเติมเกมเจ้าใหญ่อันดับต้นๆของไทย ในเวลาที่ใจคุณเรียกร้อง ไม่ว่าจะ skin ไหน อยากได้กี่ไว้คอ ทักหา Powerpay ทางเพจ Facebook หรือ Line @powerpay ระบบตอบรับลูกค้าร้านนี้ดีเก่งเจ๋งกว่าทุกร้านเลยนะ มีโค้ดกิจกรรมพิเศษอยู่บ่อยๆสำหรับเติมเงินในเกม ให้โอให้โอสวัสดีค่ะ วันนี้มากับ skin High noon Irelia skin สวยมากเลยแดงดำ มีความร้อนแรง The Fire มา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 ทำไมสองคนนี้มันอยู่ mid เนี่ย จับแล้วเร็ว เฮ้ย
You have slain an enemy.
โอ้ ลึกไป
You have been slain.
เยอะ โอ้เอาไม่ได้เหรอ ระวังเพื่อน ระวังเพื่อน เพื่อนโดนแล้ว
Ally slain. Ally slain.
<laughs> ตายกลางแฟด อยากห้าก่อนนะ แต่มันแบบ ไม่ไหวแล้ว ต้องรีบ ไม่ถึง มาอีกแล้ว ไป แล้วตัวหนึ่ง
You have slain an enemy.
สองสองสอง
Enemy killing spree.
อันนี้ไปไหน จับ โอเค
Double kill.
มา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 ซ้อนหลังแล้ว ได้นะได้ อ้ำกลับ ไอ้นี่มันมาเนี่ย
Enemy slain.
อ้า
Executed.
ว มา
You have been slain.
<laughs> มาเด้มา เฮ้ย เอ้า
You have slain an enemy.
โอเคตาย อยู่ เฮ้ย
Slain. Double kill.
โหไม่โดน
Ally slain.
มันเอี้ยวนิดนึงอ่ะ โอเคมา
Top turret is under attack.
เต็มพร้อม ไหนวะ เออ
Killing spree.
ช่วยหน่อย โอเค เยี่ยมมากน้อง nice มาครับมังกร ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย กล้ามากนั่งมาคนเดียวน่ะ
Slain.
แล้วเดี๋ยวเรซินมาสมัยก็ไม่มี โอเค ไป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 
Unstoppable. Double kill.
ตามต่อตามต่อ
You are dominating. Top turret is under attack. Enemy slain.
เฮ้ย ว้าย ยังได้อยู่ยังได้อยู่
You are godlike.
โอ้ย
You have been slain.
ได้ป้อมรัว
Shut down.
ฉันกำลังไป on my way ซ้อนซ้อนซ้อนนี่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 หูยเลือดน้อยๆแฟดด้วย ดาครับ
You have slain an enemy.
ถ้าเหนือเองลัดช็อตได้ดีเลยนะ อ้าว ไอ้หนุ่ม
Double kill.
<laughs>
You are on a killing spree.
หิว หิว หิว
Attack this champion.
Angel, the time is upon us.
ไหน เฮ้ย โอ้โห
Fight!
ไม่เป็นไร
Bottom turret is under attack.
ไม่เป็นไร
You have slain an enemy.
ด้วยความแรงอะ คิวไป15ตัวของมันเยอะ ขนาดแบบเฟลทุก skill นะเนี่ย นี่นี่ข้างๆ
Enemy is legendary.
ปุ้มโกโก้คัน
Bottom turret is under attack.
มาดิ ครับ
Turret lost.
ฮึบปึ๊บปึ๊บ
You mistake light for
บ๊ายบาย
Double kill.
truth. You need the
Ally slain.
หวานไหมนั่น
dark.
Enemy double kill.
You mistake chaos for freedom.
Ally slain.
ปุ้ม มีสะดุ้งอะ
Rampage.
เตรียมนะ เกาะไว้แน่นๆน้อง
Chaos will clip your wings.
Do
You have slain
เน่เน่เน่
not test me, demon.
an enemy. Double kill. You have slain an enemy.
โหเวน
Enemy slain. Shut down.
อุ้ย มาอย่างไกล ตายตาย ตายตาย
We are not meant for perfection, Angel.
I will live. You will
You are on a killing spree.
นายซื้อ ขอเพื่อนขอ
Break.
น่าจะจบแล้วอ่ะ ไล่ครับไล่ผมไปผมหิว
Enemy slain. Shut down.
ชัดดาว
Ace.
GGWP ค่ะ ไหนล่ะไหน อยู่ไหน มาแล้ว อย่างนี้ก็สวยดี เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนยิงฟรีสปอร์ต เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย โดนเลย
You have been slain.
มาต่อให้ก่อนหนึ่งตัว รอกันละกันละ มาดิครับ ไม่รอแล้วนม อุ้ยอุ้ยตายตายตายเออ <laughs> เฮ้ย สไลด์ สไลด์ไปแล้วนั่นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดักหลังให้ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ดีกว่าคนนี้ <laughs> เอ้า ลากเข้ามาแบบนี้ ตายเลย เฮ้ย ว่าจะตาย มาดิครับ เอ้า อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร นี่คือการแบบหลบแบบดิจิตอลแล้วเพื่อนรับแทน นี่นะเพื่อนไม่ตายไว้ไปแย่งไปแย่งไปแย่ง ตามไปแล้ว โว้ย สวยครับ ฟรีบัฟฟรีคนไปไหน Nice มาทางนี้ก็ได้ โอ้ย <laughs> สองตัว แล้วขอโทษเพื่อน damage มันแรงเกิน นี่มาแล้ว จะเออ้าว ตัวบางๆก็โดนปาดไปครับง่ายๆ เข้า เฮ้ยเพื่อนตามหน่อยเพื่อนอู้ตรงนี้ก็มี เอ้า อย่าแล้วตาโก <laughs> มันไม่โดนไอ้นั่นน่ะวัยรุ่นอินเดีย ก็ถอนใหญ่ถอนใหญ่ ไม่ตายแล้วนี่สองตัว เพื่อนมาแล้วครับเพื่อนมาแล้วครับมาฟอแล้วมิดฟอร์ปัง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 วินวอลเต็มเต็ม คาเมล ว่ายังไงอุ้ยแฟต คาเมลกระโดดหนีไปแล้วก็โดนลูเซนปัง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  แฟตด้วยครับ เจอต่อ เร็ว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  เฮ้ย นี่นี่นี่ บางบาง เดี๋ยวไปแล้ว ไม่เอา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  บอลลอนบอลลอนบอลลอน รอด้วย เฮ้ย
Ally slain.
มาผมเปิดแล้วเข้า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  เอ๊ะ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 ไม่มีใครเข้าตาม เพื่อนไม่รัก โอ้ย ผมมาแล้วรอด้วย เอ้า นี่นี่นี่ต่อต่อต่อ ไปไหน เฮ้ย ท่าเยอะแล้วนะเฮ้ย เกือบ
You are on a killing spree.
โอเค จบแล้ว GGWP ค่ะ
Victory!